ชิดจอรอดูคืนนี้ต่อเนื่องความสนุกจากละครสิงห์รถบรรทุกเลยครับที่เห็นในละครว่าพระเอกออฟชนะพลเขาบู๊เก่งยิงปืนแม่นแบบนี้ขอบอกว่าในชีวิตจริงก็ไม่ต่างนะครับอ่ะชิดจอรอดูมีภาพมายืนยันให้แฟนๆได้ชมขอบอกว่านางเอกเพลงกวิตายังทึ่งเลยล่ะครับ
ดูดูดูไว้ดูแล้วจำไว้ เห็นไหมผมบอกแล้วแค่นัดเดียวก็ โอ้โหได้แล้วอ่ะดูแล้วก็จดจำไว้ดูแล้วก็จดจำไว้
อารมณ์ดีและมีความดุดันอยู่ในตัวนี่แหละครับสีหราชตัวจริงพรุ่งนี้มาส่งท้ายความสนุกของละครสิงห์รถบรรทุกตอนจบกันได้หลังข่าวภาคค่ำนะครับ